ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ จะไปส่งรถที่เกาะสมุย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 จากแยกท่าปูวิ่งตรงมาที่แยกบางกุ้งเลยนะครับแต่ไม่ต้องไปที่สี่แยกไฟแดงให้ขึ้นสะพานต่างระดับมาครับจะมีแยกขวาบอกว่าใช้เส้นทางไปเกาะสมุยนครศรีธรรมราชเราก็ยึดเส้นนี้เป็นหลักเลยครับ นี่สินะความหมายของคำว่าขึ้นรถลงเรือ เอามาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับรอลูกค้าเปิดประตูให้นะครับ